วิธีเดินทางไปไหว้ขอพรแม่นางกวักทองมาที่สำนักสงฆ์ควนไม้บ้องจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ปักหมุดจากกรุงเทพมหานครสามารถเดินทางได้ด้วยกันทั้งหมด 4 วิธี วิธีที่ 1 ถ้าคุณเลือกที่จะขับรถยนต์ไปใช้เวลาด้วยกันทั้งหมด 12 ชั่วโมง วิธีที่ 2 ถ้าคุณจะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปใช้เวลาด้วยกันทั้งหมด 14 ชั่วโมง ยังไม่รวมเวลาพักนะคะ วิธีที่ 3 ค่ะ ถ้าใครขยันเดินไปเลยค่ะ ใช้เวลา 8 ชั่วโมง วิธีนี้ไม่แนะนำนะคะ วิธีที่แนะนำมากที่สุดก็คือการขึ้นเครื่องบินค่ะ สะดวกมากๆ ใช้เวลาอยู่บนเครื่องประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาที หลังจากที่เราลงจากเครื่องนะคะ แนะนำว่าให้ติดต่อเช่ารถ หรือจะเช่ารถตู้แบบมีคนขับก็ได้ค่ะ จากนั้นปักหมุดไปเลยค่ะ ที่พักสงฆ์ควนไม้บ้อง เดินทางจากสนามบินนครศรีธรรมราชไปอีก 1 ชั่วโมง 25 นาทีค่ะ มีใครเคยเดินทางไปขอพรแม่นางกวักทองมาที่พักสงฆ์ควนไม้บ้องมาแล้วบ้างไหมคะ รีวิวบอกความปังในคอมเมนต์นี้หน่อยค่ะ